ยังไม่ทันจะเริ่มประชุมพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับของพรรคเพื่อไทยซึ่งเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งห้าเก้า กรณีที่มาของนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาจากสสและยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง กรณีที่ตัดอำนาจของวุฒิสภาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ว่าที่ประชุมรัฐสภาก็ล่มไปแล้วค่ะท่ามกลางข้อสังเกตนะคะว่าสวลาและขาดนั้นเหตุเพราะว่าไม่ต้องการตัดอำนาจของตัวเองค่ะ ที่ประชุมรัฐสภาล่มไปเมื่อเวลาสิบสองนาฬิกาเศษค่ะสืบเนื่องจากนัดประชุม
ท่านประธานครับ เท่าที่พบครับหนึ่งศูนย์แสดงตนครับ
เก้านาฬิกา แต่ว่าไม่สามารถเปิดประชุมได้ตรงเวลาค่ะ
สิทธิ ของแต่ละท่านนะอย่าไป
ด้วยปัญหาองค์ประชุมไม่ครบ
อย่าไปพาดพิงเลยครับ
แต่หลังประธานในที่ประชุมใช้เวลามากกว่า สอง ชั่วโมงรอสมาชิกให้เข้าร่วมประชุม
มาโหวตซะก่อน
ก่อนจะทำการตรวจสอบองค์ประชุมในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาก็พบว่า
มาแสดงตนซะก่อนท่านประธานครับ ผม ไม่ครบองค์ประชุมครับ
สมาชิกเข้าประชุม สามร้อยสี่สิบสองคน
ขออภัย
เท่ากับองค์ประชุมครบด้วยจำนวนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเท่าที่มีอยู่คือ
ทำให้ประธานรัฐสภาได้ชี้แจงว่าการประชุมในวันนี้
สามร้อยสามสิบสาม คนจากทั้งหมด หกร้อยหกสิบห้า คนค่ะ แต่เมื่อจะเข้าสู่วาระการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กรณีแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งห้าเก้า และยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง เรื่องเกี่ยวกับการตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีและที่มาของนายกรัฐมนตรี
ตามระเบียบนั้น
ที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอนั้น
ขัดต่อ ข้อบังคับรัฐสภา เพราะฉะนั้นเนี่ย
นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาได้ลุกขึ้นหารือขอให้ดำเนินการตามญัตติที่ค้างอยู่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมก่อนนั่นก็คือการพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาติให้แล้วเสร็จก่อนไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหตุให้การจัดระเบียบวาระการประชุมไม่ชอบด้วยข้อบังคับและรัฐธรรมนูญได้ค่ะก็ทำให้ประธานในที่ประชุมนั้นต้องตรวจสอบองค์ประชุมเพื่อลงมติชี้ขาดการจัดระเบียบวาระ แต่หลังใช้เวลารอสมาชิกเกือบหนึ่งชั่วโมงผลสรุปองค์ประชุมไม่ครบค่ะมีสมาชิกแสดงตนเพียง สามร้อยแปด คนจึงต้องสั่งปิดประชุมพร้อมกับการแจ้งว่าสสลาประชุม สิบห้า คน สวลาประชุมรวม เก้าสิบห้า คนค่ะ และจากการแจ้งลาประชุมรวมถึงเหตุที่ประชุมรัฐสภาล่มครั้งนี้นะคะก็กลายเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าสวไม่ต้องการพิจารณาร่างกฎหมายเพื่อตัดอำนาจตัวเองหรือไม่และก็มีข้อสังเกตว่าการกระทำที่ส่อเจตนาของสวนั้นเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบหรือไม่ค่ะ